เมื่อคุณเริ่มต้นเทรด แล้วเจอคำว่า liquidity คำนี้มีความหมายว่าอะไร XM จะอธิบายให้ฟังง่ายๆ Liquidity คือสภาพคล่องทางการเงิน หรือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์ให้กลายเป็นเงินสด เช่น คู่สกุลเงินหลัก Euro US Dollar British Pound US Dollar ทองคำ หุ้น หรือตราสารที่มีปริมาณในการซื้อขายเป็นจำนวนมาก สามารถซื้อได้ง่าย และมีสภาพคล่องค่อนข้างสูง แต่จะมีสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องต่ำ ก็จะมีความหมายในทางตรงกันข้าม คือมีปริมาณในการซื้อขายน้อย อาจไม่ได้รับความนิยมในตลาดมากนัก ทำให้มีความสามารถในการซื้อขายไม่ง่ายเท่ากับสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องค่อนข้างสูงค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดเพิ่มเติม สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ XM Live Education Room ที่เว็บไซต์ www.xm.com ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ สามารถลองเริ่มเทรดจริง โดยไม่ต้องเริ่มลงทุน โดยโบนัส 30 ดอลลาร์จาก XM ค่ะ
เป็นมากกว่าแพลตฟอร์มโบรกเกอร์ เพราะเราคือบ้านของนักเทรดกว่า 10 ล้านคนจาก 190 กว่าประเทศทั่วโลก สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.xm.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน XM ได้ที่ App Store และ Google Play